เดี๋ยวเทค2ดีกว่า มิสเตอร์เอ็มนะครับ ขับขี่ ในรถ R15 ปี 2015 นะครับก็จะเสียเปรียบเรื่อง ความเร็วในเครื่องของ VVA ตัวใหม่นะครับนี่ข้างหน้าจะเป็นมิสเตอร์บอมนะครับ นี่ วันนี้ก็อากาศ อบอุ่นดีครับผม ท้องฟ้า มีเมฆเล็กน้อย แต่ไม่ตก นะครับวันนี้คนเยอะนะครับผมหลังจากที่ มีมาตรการ จากพื้นที่สีแดงให้เป็นสีส้มสามารถ ทำกิจกรรมได้นะครับ เนี่ยนะครับ มิสเตอร์เอ็ม มีว่าวเล็กน้อยนะครับเสียงเครื่องหายไปเมื่อกี้ มิสเตอร์บอมยังเข้าได้ดีครับ มิสเตอร์เอ็มตามมานะครับผมอยากเดินไปตรงนู้นมากแต่รถเยอะเยอะ ผมแต่เจียวเฉียว นะครับผม ป้อม ไปแล้ว ไม่ไหวแดดออกร้อน ครับผม ทำหน้าที่แทนลูกพี่ครับผม ลูกพี่ตอนนี้ทำรถอยู่ครับผม เสียดายนะครับผมไปแล้วเดี๋ยวถ่ายอีกไว้เจอกันช่วงบ่าย